สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมานำเสนอวิธีการ กำจัดนะครับ เป็นตุ๊กแกนะครับ กำจัดแบบที่เราไม่ต้อง ทำบาปนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่า จะมีไข่ตุ๊กแกอยู่ครับ ที่เขาฟักออกไปแล้วนะครับ นี่ครับเยอะมากนะครับ แต่ว่าตรงจุดนี้น่าจะนานแล้วนะครับ ตัวเขาคงจะโตนะครับ แล้วก็อาจจะออกไปหากินที่อื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกำจัดแบบไม่บาปนะครับ โดยที่กำจัดแบบไม่ตายนะครับ แต่ว่าเราสามารถจับแล้วก็เอาไป ปล่อยที่อื่นได้นะครับ เราไปดูวิธีการทำกันเลยครับว่า เราจะใช้อะไรนะครับ นี่นะครับเราก็จะเอาทำใส่ปลายไม้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาไป จ่อที่ปากของตุ๊กแกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับสิ่งที่ผมจะใช้ก็คือ ปูนนะครับ ปูนแดงนะครับ หรือปูนที่ คนเฒ่าคนแก่นะครับ เอามากินหมากนะครับ แล้วก็ยาฉุนนะครับ แล้วก็จะทำการปั้นนะครับ ผสมกันนะครับ นี่ครับเราทำเป็นลูกกลอนก็ได้นะครับ คือให้เข้าเนื้อเดียวกันนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ รับรองนะครับตุ๊กแกนะครับ มีเท่าไหร่นะครับ หายหมดนะครับ คือ เราปั้นเป็นลูกกลอนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอา เสียบที่ปลายไม้ก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็จะแหย่ไปที่ปากของตุ๊กแกนะครับ เพราะว่าตุ๊กแกนะครับก็เห็นสีแดงๆนะครับ เขาก็จะทำการกินนะครับ เพราะตามหลักแล้วตุ๊กแกครับ ถ้าอะไรไปใกล้ปากเขาจะทำการ สวบนะครับ หรือว่า ทำการ ฮุบเหมือนปลาเขาฮุบเหยื่อนะครับ นี่ครับใช้แค่ยาฉุนนะครับกับ ปูนแดงนะครับ ก็วิธีนี้ผมใช้มาตลอดนะครับ ตั้งแต่สมัย ผมเป็นเด็กนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ปู่ย่าตายายนะครับเขาบอกมานะครับว่าให้ทำแบบนี้นะครับ เอาตุ๊กแกกินเข้าไปนะครับ ไม่เกิน5 นาทีนะครับ ตุ๊กแกเขาก็จะเมาแล้วก็ หมดสติแล้วก็ตกลงมานะครับ แล้วเราก็สามารถจับตัวเขา เอาไปปล่อยไว้ที่อื่นได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำบาปต้องฆ่ากันนะครับ วิธีนี้ได้ผล 100% นะครับ สำหรับวิธีการกำจัดตุ๊กแกนะครับ เราก็ไม่ต้องไป หาวิธี อย่างอื่นเยอะแยะนะครับ เราใช้นี่เลยครับ อุ้ยออกไปแล้ว
ยังไม่ตัวอ้วนอันนี้
ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดี